อุ้ย นี่ครับ เด้งมาตรงนี้ครับ โห คือแบบมันกัดจนแบบ โอ้โห ตรงนี้ก็กัดตรงนี้นี่แบบ ไม้หักไปเลยครับ กราบสวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับ โห นี่ครับบรรยากาศเช้าๆ แดดกำลังออกเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30ก่อนแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ดักไว้ตรงทำแถวริมคันนานะครับ ดักไว้กี่คันจำไม่ได้ครับ เมื่อวานลืมนับ ลืมบอกครับ ไอ้ตรงนี้ครับ ตรงนู้นนะครับ ที่มีธงขาวๆอยู่นู่น อยู่ไหนวะเนี่ย นั่นครับ ธงขาวๆนี่ก็คือเขาแบบ มาดักไปแล้วนะครับ ใครคนไหนก็ไม่รู้ว่าไปดัก มาดักไปแล้ว แบบธงขาวนี่แบบ เกลือดนะครับ คันนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะกู้ไปเลย ดูดิ ทางยังเลื่อมเลย คันนี้ก็ไม่ได้ โอ้โห ลูกหนู โอ้โห อันนี้ก็ไม่มีเดิน อันนี้ก็ไม่มีเดินครับ โอ้โห ดูทางครับ ยังใหญ่อะ แบบเป็นม่องเลย อุ้ย นี่ครับเด้งมาตรงนี้ครับ ก็ยังว่าอยู่ไม่หาไม่เจอ ตกใจ โอ้โห ยังไม่ตายครับ โอเคเดี๋ยวผมขอปิดคลิปน้องแป๊บหนึ่งครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูตะกับผมนี่ครับ ดูครับ ตะกับผม โหคือแบบมันกัดจนแบบ โอ้โห ตรง นี้ก็กัดตรงนี้นี่แบบ ไม้หักไปเลยครับ นี่ผมปิดคลิปน้องเรียบร้อยแล้ว <coughs> ดูดิ กัดจนแบบไม้หักเลย เด้งมาตรงนี้เลยนะโอ้โหคือแบบมันพาวิ่งมา เฮ้ยคันนี้เอาอะไรเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ หนูเด้งมาตรงนี้ ตะกับอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันเด้งกระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ ดูน้องกัดไว้แบบ กัดไม่ปล่อยเลยนะ <coughs> เด้งไปคนละทิศคนละทางครับ อุ้ยรองเท้าหลุด โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปผลงาน เช้านี้กันเลย ได้2ตัวครับผม นี่ครับ ตัวแรกตัวใหญ่ครับ โอ้ยหนูนาครับอันนี้ กินแต่แบบข้าวครับ ตัวที่2ก็จะเป็นแบบ ไซส์เล็กๆครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ คือต้องบอกก่อนว่าที่ตะกับมันพังนี่คือแบบ นี่ครับตะกับมันจะขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วพอมันลงมา มัน เหมือนมันติดขามันครับแล้วมันก็แบบ ติดไปอย่างเงี้ยติดขามัน แล้วมันก็หัวมันก็กลับมากัดไม้ตรงนี้ได้ครับมันก็เลยแบบ หักเลย มัน กัดตั้งหลายที่นะกัดตรงนี้ตรงนี้ใกล้จะขาดครับ แล้วมันก็มากัดตรงนี้ไอ้ตรงแหลมๆแล้วก็ตรงนี้โอ้โห ไม้ที่แส้น้อยๆนี่แบบหายไปเลยครับ เด้งมานี่อย่างไกลผมนี่แบบหาตะกรับไม่เจอ โอเคไซส์นี้ก็แบบเอาไปย่างได้แล้วครับ นี่ครับสองตัวก็ย่างได้แล้ว โอเคใคร ตะกรับ ผมไม่ได้นับนะครับว่าผมดักกี่คันแต่แบบประมาณ10 กว่าคันอะ มันผมมาดักที่หลัง คนอื่นมาดักก่อนโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย